สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ร้านของเราจะมา พาชมนะฮะอันนี้เป็นอีแตนที่ลูกค้านะครับนำรถเก่านะครับ มาทำใหม่นะครับ ดูฮะ เดิมเป็น6ล้อนะครับ6ล้อธรรมดานะครับ เครื่องคูโบต้านะครับ อันนี้ก็ลูกค้าได้นำรถเก่ามาให้ทางร้านบิวใหม่ทั้งคันนะครับ นะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ ก็คือวางเครื่องยนต์เข้าไปนะครับ เครื่องยนต์ 88 นะครับ วางเครื่องยนต์ อีซู 88 นะครับ พาชมรอบๆนะครับ พรุ่งนี้ก็ส่งมอบตัวแล้วนะครับ มาดูเบาะฮะ แดงไว้ก่อนครับ เดินระบบไฟให้ใหม่ทั้งคัน ครับ คัสซีครับคัสซีเป็นคัสซีเดิมนะครับ หน้า5นะครับคัสซีหน้า5นี่เรามา turn 3นะครับ วางดัมนะครับ ดัมขนาด4ตันนะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างอีซูนะครับ คันนี้จะมีสโลลูกใหญ่ด้วยนะครับตรงกลางดูกระบะครับ ทำสีทั้งคันนะครับคันนี้ทำสีทั้งคัน พรุ่งนี้เจ้าของมารับตัวแล้วครับพรุ่งนี้ เหมือนมือหนึ่งครับ เหมือนมือหนึ่ง นะครับ เหมือนมือหนึ่งครับ นี่คือรถเก่าที่ใช้งานไปแล้วนะครับ มาทำใหม่นะครับจาก6ล้อเป็น6ล้อ ดัมเครื่องยนต์นะครับ ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ นะครับ อีแตนใหม่อีแตนเก่านะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ